ฝรั่งขี้นก ก็มีคอมเมนต์มาเนาะ แล้วก็จะมีหลายๆคอมเมนต์ สมศรีเห็นแก่ตัวมั่ง ไปเมืองไทยก็ไม่เห็นพาจาขอบไปเที่ยวที่ไหน วันนี้ก็จะมาภาษาไทยเกิง ภาษาเหนือเกิงเนอะ <laughs> ก็ดูเอาเจ้าว่าจาขอบก็อยากจะไปเที่ยวที่ไหนหรือเปล่า สมศรีอยากรู้ว่าคำว่าฝรั่งขี้นกเนี่ย ความหมายมันคือคืออะไรคะไผ่ช่วยอธิบายให้สมศรีฟังจิมว่าฝรั่งขี้นกมันเป็นแบบไหน มันเป็นยังไง มันเป็นแบบจาขอบเป็นนี่เหรอ จาขอบอาจจะเป็นฝรั่งขี้นกตีแบบชอบทำไร่ทำสวน แต่ละชีวิตแต่ละครอบครัวก็ใจแบบความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะ บางคนอาจจะมีความสุขกับการที่ไปเที่ยว ไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวไปเที่ยวที่สถานที่สวยๆงามๆ แต่สำหรับจาขอบแล้ว ความสุขของเขาก็คือทำไร่ทำสวนน่ะ บั้นปลายชีวิตแกจะไปอยู่เมืองไทย แกก็เลยซื้อที่ไว้ ปลูกบ้านไว้ แกก็มีทุกอย่างนะ อืม เนาะ <laughs> แต่ตีถ้าคนติดตามสมศรีมา จะไม่พูดคำนี้เลย จะรู้ว่าคำว่าฝรั่งขี้นก กินอาหารแบบ เห็นเขาเห็นจาขอบเขาเป็นคนง่ายๆหรือเปล่าเขาถึงเป็นฝรั่งขี้นก กินอาหารไทยได้ทุกอย่าง ใครกินอะไรแกก็กินได้ เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามค่ะ อันนี้หรือเปล่าคือฝรั่งขี้นกที่เขาพูดถึง เป็นเพราะแกกินง่าย กินได้ทุกอย่างเนาะ ไม่เหมือนฝรั่งคนอื่น ฝรั่งคนอื่นกินขนมปังต้องมาเดือดร้อนเมียอีก ต้องไปวิ่งหาอาหารฝรั่งมาให้กิน ก็อย่างที่บอกเนาะ ความคิดและความ ความคิดและความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จาขอบเขาไปแบบนี้เขามีความสุขที่จะทำแบบนี้เนาะ ไม่มีใครบังคับให้เขาทำได้นะคะ นอกจากเขาทำเอง จาคอบอายุห้าสิบสี่แล้ว เขาอายุห้าสิบสี่แล้ว เขาทำของเขาเองค่ะ ทำไมสมศรีต้องเห็นแก่ตัว เห็นแก่ตัวตรงไหนเจ้า สมศรีทำอะไรเห็นแก่ตัว ถ้าสมศรีเห็นแก่ตัวนะ จาคอบถามซื้อ ถามซื้อที่ให้อีกทุกวี่ทุกวัน สมศรีก็ไม่เอา เพราะอะไร เพราะว่าพอแล้วเจ้า ถ้าเป็นคนเห็นแก่ตัวแล้วกอบโกยเอาเลยค่ะ ถ้าคนติดตามสมศรีมาก็ได้ยินอยู่ว่าจาคอบถามซื้อที่เพิ่ม แต่สมศรียังไม่เอาค่ะ ถ้าเป็นบางคนละคว้าเลยค่ะ คว้าไว้ คว้าไว้เลยใช่ไหม มันจะได้สุขสบายใจก่อน แต่สมศรีไม่คว้าค่ะ เพราะสมศรีเหนื่อย <laughs> เพราะสมศรีเหนื่อยแล้ว <laughs> ทำทุกอย่างนี่เขาก็ทำของเขาเอง เราไม่ต้องไปบังคับเขา เขาอายุห้าสิบสี่แล้ว สมศรีก็ถามเขาตลอดไปเมืองไทยอ่ะ อยากไปเที่ยวไหนหรือเปล่า อย่างงู้นอย่างนี้ เขาก็ไม่ไป กินอาหารก็เหมือนกัน สมศรีก็ถามเขาตลอด ถ้าคุณไปดูคลิปเก่าๆนะ คุณจะรู้ว่า จาคอบเขาเป็นคนแบบไหนเนาะ สมศรีเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือเปล่า คุณรู้ไหมว่าฝรั่งขี้นกคนนี้แหละเจ้า ที่ทำให้สมศรีมีทุกอย่าง ฝรั่งขี้นกคนนี้แหละ ที่ทำให้สมศรีผู้หญิงที่จบแค่โรงเรียนปสามเนาะ ปสามครึ่ง ตอนนี้ทำงานได้เงินเดือนแสนหนึ่ง แสน แสน ประมาณแสนแปดนะ ถ้าหักภาษีแล้วก็ประมาณแสนแปด หักภาษีแล้วก็เหลือแสนหนึ่งเจ้า เงินเดือนตีเงินไทยนะ ทุกวันเนี่ย ก็เพราะ เพราะว่าผู้ชายฝรั่งขี้นกคนนี้แหละเจ้า ทำให้สมศรีมีทุกอย่าง มีบ้าน มีรถ มีที่ทำมาหากิน มีเงินเดือนให้พี่ให้น้อง พี่สาวคนหนึ่ง พี่ชายคนหนึ่ง ไม่ต้องทำมาหากินอะไร อยู่บ้าน ทำไร่ทำสวน จากที่คนไม่มีอะไรเลยก็มีทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีเงินเดือนจากจาคอบกับสมศรีนี่แหละเจ้า ก็มีเงินไปให้จุนเจือญาติพี่น้อง อย่างสุขสบาย ไม่ต้องเดือดร้อน ซึ่งอยู่เมืองไทย คนอย่างสมศรีเนี่ยจะได้หรือเปล่าเงินเดือนสามหมื่น ได้แค่รายวันวันละสามร้อยใช่ไหม ถ้าอยู่เมืองไทย แต่ตอนนี้สมศรีได้เงินเดือนหักภาษีแล้วนะคะ ได้แสนหนึ่งค่ะ ก็เป็นเพราะใครอ่ะ เป็นเพราะฝรั่งขี้นกคนนี้แหละเจ้า ที่ทำให้สมศรีมีทุกอย่าง สมศรีก็ภูมิใจมากเลยนะ ที่ได้เป็นเมียฝรั่งขี้นกคนนี้แหละ แล้วก็ภูมิใจมากที่สามีฝรั่งขี้นกคนเนี้ยสามารถเข้ากับทุกคนได้ ไม่ต้องเดือดร้อนใคร สามารถไปไหนคนแถวหมู่บ้านนะชอบมาก ชอบฝรั่งขี้นกคนนี้แหละเจ้า ไปไหนเข้ากับทุกคนได้ สามารถเขากินอะไรกินได้หมด คนที่ไม่ใช่ฝรั่งขี้นกคงคงจะแบบชอบแบบที่ต้องไปเที่ยว ต้องไปนั่งกินของหรูๆนั่นเหรอที่ไม่ใช่ฝรั่งขี้นก ความคิดความอ่านของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะอืม ต้องเป็นฝรั่งแบบใส่สูทผูกเนคไทหรือเปล่าที่ไม่ใช่ฝรั่งขี้นก อันนั้นคือความคิดของคุณนะ อย่างที่บอกความคิดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่สมศรีก็ไม่สามารถที่จะห้ามความคิดของใครได้นะ ฝรั่งแบบไหนที่ไม่ใช่ฝรั่งขี้นก อืม ต้องแบบไปนั่งหรูๆกินอยู่ในบาร์ พาไปเที่ยวแบบของหรูๆหราๆนั่นเหรอ คือฝรั่งที่ไม่ใช่ฝรั่งขี้นก ฝรั่งขี้นกคนนี้แหละเจ้าทำให้สมศรีมีทุกอย่าง สมศรีภูมิใจมากที่ได้เป็นเมียฝรั่งขี้นกคนนี้ ที่พูดมานี่เพราะว่าเขาคอมเมนต์มาหลายครั้งแล้วนะ เขาคอมเมนต์มาหลายครั้งแล้วสมศรีก็เลย ก็ไม่มีเวลาตอบนะวันนี้ก็ขอตอบนะคะ ภูมิใจมากค่ะ ที่ได้ฝรั่งขี้นกคนนี้เป็นสามีเนาะ ก็ขอบคุณนะคะที่ยังคอมเมนต์ ที่คอมเมนต์มา ก็ขอบพระคุณอย่างสูงเจ้า แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม กรุณากดไลค์ กดแชร์สมศรีเจมเนอร์ ขอบคุณเจ้า